สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Fresh Sealer นะคะ เรามาดูรีวิวเครื่องดูดสูญญากาศรุ่นใหม่กันนะคะ เป็นรุ่น FS-Unlimited ค่ะ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อสแตนเลสอย่างดีค่ะ ทั้งเครื่องเลย ขนาดดีไซน์นี่สวยหรูเหมาะกับคุณแม่บ้านพ่อบ้านเอาไปใช้ แล้วก็SME ขนาดเล็กเอาไปใช้ก็ใช้ได้ เรามาดูที่ขนาดกันก่อนนะคะ ความยาว 42 เซนโดยประมาณ 40-42 เซนหน้ากว้างตัวนี้ความกว้างของตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 28 เซน 28-29 เซนค่ะ ความสูงของตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 10 เซนค่ะ โดยประมาณนะคะ โอเค แล้วก็จะมาดูที่ห้องดูดสุญญากาศด้านในนะคะ ตัวเครื่องรุ่นนี้สามารถดูดใช้ถุงสุญญากาศลายนูนได้หน้ากว้างสูงสุด 31 เซน แต่ว่าพอดีที่ร้านจะมีหน้ากว้างสูงสุด 28 เซนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ แถบซีล ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากซีลธรรมดาแบบไม่ต้องดูดสุญญากาศ เราสามารถใช้ถุงได้หน้ากว้างสูงสุดถึง 35 เซนค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบ double seal ด้วย ซีล 1 ครั้งได้แถบซีล 2 เส้น ความหนาประมาณ 2-3 มิลโดยประมาณค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะสามารถ ถอดสมมุติว่าเราดูดพวกของชื้นๆหน่อยๆ เนื้อปลาเนื้ออะไรปลาหมึกอะไรที่มันมีน้ำอยู่เนี่ย น้ำมันจะมาหกตรงนี้ เราสามารถเก็บน้ำได้ประมาณ ห้ามเกินตัวช่องนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำล้นเข้าไปตรงตัวเครื่องตรงนี้มันจะเสียได้ ก็คือถ้าเกิดว่าน้ำมันนิดหน่อยเนี่ย ตัวเครื่องรุ่นเล็กรุ่นนี้สามารถยกออกมาเททิ้งได้ค่ะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเอา แล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมคืนนะคะ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันการทำงานของรุ่นนี้กัน ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดตัวเครื่องมา มีทั้งหมด 6 ฟังก์ชันค่ะ มีฟังก์ชัน Vac Seal ก็คือดูดสุญญากาศให้พร้อมซีล auto ค่ะ ส่วนตัวนี้ Seal Only ก็คือเราไม่ต้องการดูดสุญญากาศ เราจะซีลปิดปากถุงหรือทำก้นถุงเอง ตัวนี้ใช้ Seal Only นะคะ ปุ่ม speed ความเร็วก็ถ้าเกิดว่าเรา ไม่อยากให้เครื่องทำงานดูดเร็วเกินไป แล้วก็กดปุ่มให้ตัว speed นี้มันหายไปอะค่ะ แล้วก็ตัวปุ่ม Pause Vac นี่ก็คือกดดูดเองแบบไม่ต้อง auto ถ้าเรากดปุ่ม Vacuum Seal นี่ก็คือมันจะดูดแล้วก็ซีลให้ only ไอซีลให้ทันทีเลย ถ้า Pause Vac ก็คือค่อยๆดูดเข้าไปทีละนิดทีละนิด เราจะใช้กับพวกของนุ่มๆหรือแบบมีความชื้นมีน้ำนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน 2 ฟังก์ชันล่างจะเป็นฟังก์ชันดูดกระป๋อง ตัวนี้เราต้องซื้อ option เสริมมาเพิ่มเองก็คือต่อท่อดูดกระป๋องสุญญากาศ ที่เราต้องซื้อกระป๋องมาอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนั้นเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของแต่ละฟังก์ชันกันมาลองทำ2ถุงดู เพราะว่าตัวเครื่องรุ่นนี้หน้ากว้างใช้หน้ากว้าง 31 เซนนะคะ ตัวนี้เราก็เลยสามารถวางได้ครั้งละ 2 ถุง เวลาวางดูดข้าวสารให้เราเอาฝั่งที่มันมีแกนกลางหงายขึ้นนะคะ แล้วก็วางเลยขอบยางดำล่าง ขึ้นมา เสร็จปุ๊บวางให้ถุงนี่ห่างกันสุดมุมนี่ก่อนนะคะสุดมุมตรงขอบนี่เสร็จแล้วก็งับฝาเครื่องลงเรามาตั้งค่าเวลาดูดเราก็ต้องเพิ่มไปสักหน่อยสัก30วิเวลาซีลลิ่งก็อยู่ที่8เรา2ถุงเราอาจจะเพิ่มขึ้นไปสักนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเรากดสตาร์ทแล้วก็กดช่วยเครื่องตอนแรก พอเครื่องทำงานเสร็จเขาก็จะเปิดนี้ออกมา ปึ๊บโอ้โหแข็งดีค่ะตัวนี้เป็นเหลี่ยมสวยงามค่ะ ดูดได้ครั้งละ2ถุงพร้อมกันค่ะหลังจากที่เราดูดสูญญากาศข้าวสารกันไปแล้วนะคะคราวนี้เราจะมาดูที่ปุ่มฟังก์ชัน Seal Only กันนะคะคราวนี้เราก็เลือกมาที่ปุ่มฟังก์ชัน Seal Only อึ๊บนี่ค่ะแล้วก็เราถ้าเกิดการ Seal Only เนี่ยก็คือเราซีลปิดปากถุงธรรมดาเราไม่ต้องใช้ถุงสูญญากาศลายนูนก็ได้ใช้ถุงทั่วไปแบบนี้ก็ได้ค่ะก็คือเป็นการซีลโดยที่ไม่ต้องดูดสุญญากาศทีนี้เราก็มาตั้งค่าเวลาในการซีลก็คือเราต้องดูว่าถุงเราหนาหรือบางเราก็มาปรับลดเวลาเอาค่ะตัวนี้ถุงตัวนี้เป็นถุงใส่ขนมกล้วยกล้วยกวนเราก็ใช้ประมาณสักลองเทสดูก่อนนะคะใช้ประมาณสัก4วิ แล้วก็วางถุงวางปากถุงไว้ตรงแถบซีลแถบซีลสีดำนี่ค่ะ แล้วก็งับเครื่องลงเสร็จปั๊บกดปุ่มสตาร์ทเท่านี้เอง ค่ะ เสร็จปุ๊บก็มาดูว่ารอยซีล แน่นดีไหมโอเคติดแน่นเลยค่ะนี่ก็ใช้ได้แล้วก็แพ็คขนมพวกนี้ได้คราวนี้เรามาดูของที่ชื้นมีน้ำเล็กน้อยอย่างนี้นะคะเป็นกุ้งหวานกับข้าวค่ะเราก็ตัดถุงก่อนปึ๊บ แล้วก็ใส่ในถุงสุญญากาศลายนูน แล้วตัวนี้เราถ้าเราดูดพวกของชื้นๆนิดนึงเนี่ยเราต้องเผื่อพื้นที่ถุงแบบว่า ให้น้ำมันไม่ไหลเข้าเครื่อง เผื่อไว้สักหน่อยนึงนะคะตัวนี้เวลาเราใช้ดูดก็วางปากถุงเลยขอบยางดำเหมือนเดิมไม่เกินแท่งตรงกลาง2อันนะคะเหมือนการดูดปกติแต่เราเลือกปุ่มฟังก์ชันไปเป็นปุ่ม Pause Vac ค่ะก็คือกดดูดแบบไม่ต้องออโต้ ทีนี้เราก็มาลองดูอึ๊บ ตัวนี้ ค่อยๆดูดเข้าไป เราก็กะไม่ให้ น้ำมันเข้าเครื่อง แน่นได้ แต่ว่านี้เราจะเห็นน้ำมันค่อยๆไหลมา แต่ว่ามันจะไม่เข้าเนี่ยนะคะ เรากะได้ไม่ให้มันเข้าเครื่อง พอแน่นพอประมาณแล้วเราก็กด สตาร์ทก็จะเป็นการซีล ทันทีนี่น้ำกำลัง ไหลมาประมาณนี้ค่ะ พอเสร็จปุ๊บเราก็มาดู นี่ค่ะ น้ำไม่เข้าเครื่อง สะอาดอยู่โอเค เหลือพื้นที่ใช้ได้ค่ะ ตัวนี้ ดูดแน่นพอประมาณค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเครื่องดูดสุญญากาศรุ่นใหม่รุ่น FS-Unlimited ไปแล้วนะคะ ตัวเครื่องก็จะเห็นว่าการทำงานเนี่ยง่ายมากเลย สามารถปรับตั้งค่าเวลาดูดเวลา sealing เองได้เลย คล้ายเครื่องรุ่นใหญ่เลย แต่ว่าเป็นเครื่องรุ่นเล็กราคาย่อมเยาค่ะ ดูแลรักษาง่าย หน้ากากเป็นสแตนเลสเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ รูปลักษณ์ดีไซน์สวยงามสำหรับตัวรุ่นนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ